สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Low Code นะครับผม พบกับผมเบนธีรศักดิ์นิลาภครับ ก่อนที่ผมจะได้มีโอกาสถ่ายทอดคอร์สนี้นะครับผม ผมได้มีประสบการณ์นะครับ อยู่ในทีม Digital Transformation นะครับ ให้กับบริษัทธุรกิจพลังงานบริษัทหนึ่งนะครับผม โดยใช้เจ้าตัว Low Code นี้นะครับ Upskill Reskill พนักงานในองค์กรนะครับ ให้สามารถ develop app นะครับได้ด้วยตนเองนะครับ บุคลากรของเราครับก็คือใช้ Excel เป็นนะครับผมเป็น beginner ทั่วไปนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะ turn นะครับงานที่เป็นเอกสารเยอะแยะมากมายเป็นไก่กองนะครับก็ turn มาเป็นดิจิตอลนะครับเป็น product เป็นแอปพลิเคชันได้นะครับผม และคอร์สนี้ครับเหมาะกับใครนะครับผมเหมาะกับทุกท่านเลยครับที่มี passion นะครับอยากจะพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นด้วยตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเบื่อจากการทำเอกสารที่มันเยอะแยะมากมาย ส่ง Excel ไปหาเพื่อน แล้วก็ revise version นะครับอยากจะทำแอปขึ้นมาเพื่อจัดการกับมันนะครับก็สามารถทำได้นะครับและความรู้พื้นฐานที่ต้องมีมีอะไรบ้างนะครับ ขอแค่ใช้ Excel นะครับระดับ beginner นะครับระดับพื้นฐานเลยนะครับเป็นก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้สบายๆเลยครับผม แล้วทำไมถึงต้องเรียนคอร์สนี้ครับเนื่องจากนะครับตัว Low Code เนี่ยเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงครับ โดย Gartner การันตีนะครับว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของแอปนะครับจะถูกพัฒนาโดย Low Code ครับผม เพราะฉะนั้นเราเรียนคอร์สนี้เราจะได้เกาะไปกับเทรนด์ของ Digital Transformation ด้วยนะครับผม และรูปแบบธุรกิจนะครับ ธุรกิจแบบไหนที่เหมาะกับ Low Code อ่าอันนี้ผมขอเอ่อบอกเลยนะครับว่าเหมาะกับทุกธุรกิจเลยครับที่ต้องการ transform paperwork หรืออะไรที่เป็น manual work ทั้งหลายนะครับมาเป็น digital product หรือเป็นแอปพลิเคชันนะครับผมใช้ได้หมดเลยนะครับและประโยชน์ในการเรียนรู้ Low Code นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับกับตัวคุณเองกับตัวผู้เรียนเองครับเราสามารถ up skill re skill ของเราจากที่ใช้ Excel ธรรมดา เราจะเป็นคนที่สามารถเขียนแอปนะครับพัฒนาแอปได้เอง แก้ไขได้เอง แล้วก็ deploy ได้เองด้วยนะครับใช้ผ่านมือถือได้เลย และส่วนที่สองนะครับก็จะได้ประโยชน์กับองค์กรของเรานะครับเนื่องจากเจ้า Low Code เนี่ยนะครับมีต้นทุนการผลิตที่น้อยนะครับแล้วก็เร็วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะลด cost ในการจ้างโปรแกรมเมอร์หรือใช้ ไอ ที Technical Skill ต่างๆ ที่จะมา develop ครับผมแล้วก็ The Forrester นะครับผมก็ได้ predict ไปว่านะครับ อาร์ โอ ไอ ภายใน สาม ปีนะครับผมมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับครับสำหรับคอร์สนี้นะครับเราจะโฟกัสกันที่ Microsoft PowerApps นะครับแล้วก็จะมีแถมให้นะครับเกี่ยวกับ Microsoft Power Automate นะครับในการสร้าง Workflow ในการขอ Approval นะครับผมแต่ว่าเราจะไม่รวมนะครับในเรื่องของการใช้ license ที่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับหรือการ config ต่างๆ ที่เกี่ยวกับ Microsoft เอส คิว แอล ที่อยู่ข้างนอกนะครับเราจะใช้ SharePoint เป็นหลักครับผมและที่สำคัญนะครับถ้าเราเรียนจบคอร์สนี้นะครับสี่แอปพลิเคชันนะครับทุกคนจะได้ develop ไปนะครับเพราะฉะนั้นแอปที่เรา dev เองนะครับเราสามารถแก้ไขเอง และก็ใช้งานเองได้เลยนะครับโดย deploy เองง่ายๆ หลังจากจบคอร์สนี้ทุกคนสามารถใช้แอปของตัวเองได้เลยทันทีครับ เป็นไงบ้างครับ เห็นความน่าสนใจของตัว Low Code แล้วใช่ไหมครับ อย่ารีรอเลยนะครับ ไปเริ่มต้น chapter หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ